สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆรายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี เอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ และในส่วนของตารางคะแนนไทยลีกจะเป็นดังนี้ครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มี สิบเก้า คะแนน อันดับสองแบงคอกยูไนเต็ดมี สิบเจ็ด คะแนน อันดับสามการท่าเรือ เอฟ ซี สิบหก คะแนน อันดับสี่ราชบุรี เอฟ ซี มี สิบหก คะแนน และอันดับห้าเป็นทาง บี จี ปทุมที่มี สิบสี่ คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งวันนี้ก็มีเกมนัดที่ เก้า ลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ ซึ่งจากการเก็บสามคะแนนในนัดล่าสุด ทำให้ลีดยูไนเต็ดขยับขึ้นมารั้งอันดับ สิบสาม ของตารางโดยเก็บเพิ่มเป็น สิบเอ็ด คะแนน ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดยังคงรั้งอันดับ สิบเก้า โดยมีเพียง สี่ คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ครับ และผลเป็นแวร์เดอร์เบรเมนเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนบุนเดสลีกากันครับ ซึ่งในส่วนของแวร์เดอร์เบรเมนขยับขึ้นมารั้งอันดับ เจ็ด ของตาราง โดยเก็บเพิ่มเป็น สิบเอ็ด คะแนน ส่วนยูเนียนเบอร์ลินหล่นลงมารั้งอันดับ สิบ โดยมี สิบ คะแนน ส่วนจ่าฝูงเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกที่มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสองอาเบไลซิกมี สิบหก คะแนน และอันดับสามสตุตการ์ทที่มี สิบห้า คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นเอซีมิลานเสมอกันกับปิซ่าไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอากันครับ ซึ่งเอซีมิลานขยับขึ้นมารั้งจ่าฝูงของตาราง โดยเก็บเพิ่มเป็น สิบเจ็ด คะแนน ตามมาด้วยอันดับสองอินเตอร์มิลานที่มี สิบห้า คะแนน อันดับสามนาโปลี สิบห้า คะแนน อันดับสี่โรม่ามี สิบห้า คะแนน และอันดับห้าเป็นทางโบโลญญาที่มี สิบสาม คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันหนึ่งคู่ครับ และผลเป็นเรอัลโซเชียดัดเอาชนะเซบีย่าไปได้สองประตูต่อหนึ่ง และในส่วนของตารางคะแนนลาลีกาจะเป็นดังนี้ครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางเรอัลมาดริดที่มี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับสองบาร์เซโลนามี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับสามบียารีล สิบเจ็ด คะแนน อันดับสี่แอตเลติโกมาดริดมี สิบหก คะแนน และอันดับห้าเป็นทางเรอัลเบติสที่มี สิบหก คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นปารีส เอฟ ซี แพ้นองไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศสกันครับ โดยจ่าฝูงเป็นทางโอลิมปิกมาร์เซย์ที่มี สิบแปด คะแนน อันดับสองปารีสแซงแชร์แมงมี สิบเจ็ด คะแนน อันดับสามสตาร์บุก สิบหก คะแนน อันดับสี่ลองมี สิบหก คะแนน และอันดับห้าเป็นทางโอลิมปิกลียงที่มี สิบห้า คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ โดยที่วันนี้มีลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็น เอส ซี ฮีเรนวิน เสมอกันกับ เอ็น เอ ซี เบรดาไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อ สาม ครับ และเรามาดูตารางคะแนนเอเรดิวิชีลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางเฟเยนูร์ดที่มี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับสอง พี เอส วี ไอโฮเฟนมี ยี่สิบสอง คะแนน และอันดับสาม อาแซดอักมาที่มี สิบแปด คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีก ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ครับ และผลเป็นฟาติคารากุมรักเสมอกันกับเคเซเรสปอร์ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง และเรามาดูสรุปตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางกาลาตาซารายที่มี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับสองแทบซอนสปอร์มี ยี่สิบ คะแนน และอันดับสามเฟเนบาเช่ที่มี สิบเก้า คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลจูปิแลโปรลีกเบลเยียม ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันหนึ่งคู่ครับ และผลเป็นชาเลอรัวเอาชนะอันเดอร์เลสไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ข้ามมากันที่ผลฟุตบอลไทยลีกสองกันบ้างครับ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันเพียงหนึ่งคู่ และผลเป็นชัยนาทฮอร์นบิลเปิดบ้านเสมอกันกับบางกอก เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกสองกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางราศีสลายยูไนเต็ดที่มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสองชัยนาทฮอร์นบิลมี สิบเจ็ด คะแนน และอันดับสามเป็นทางแพร่ยูไนเต็ดที่มี สิบห้า คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกาสองเยอรมัน ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันไปสองคู่ครับ โดยคู่แรกเป็นชาลเก้ศูนย์สี่เอาชนะดัมสตัดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ และกรอยเทอร์เฟิร์สแพ้คาลสรูไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลีกาสองเยอรมันกันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางชาลเก้ศูนย์สี่ที่มี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับสองเอเวอร์เบิร์กมี ยี่สิบสอง คะแนน และอันดับสามพาเดอร์บอร์นที่มี ยี่สิบ คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซรีบีอิตาลี ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นโมเดนาเอาชนะเอมโปลีไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซรีบีกันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางโมเดนาที่มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสองปาเลโมมี สิบหก คะแนน และอันดับสามโฟรซิโนเน่ที่มี สิบสี่ คะแนนครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปน ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันเพียงหนึ่งคู่ และผลเป็นฮูเอสกาเสมอกันกับลาสพาลมาสไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเซกุนดาลีกสเปนกันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางราซิ่งซานตาแดที่มี สิบเก้า คะแนน อันดับสองลาสพาลมาสมี สิบเก้า คะแนน และอันดับสามเป็นทางคาดิสที่มี สิบแปด คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ